สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่นกก็สิพามาเที่ยวตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่นะคะซอยวัดพระเงินมื้อนี้เพิ่นมีกิจกรรมวันแรงงานนะคะแม่นกก็พาลูกไปเที่ยวค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านอยู่ตรงข้ามบ้านเลยค่ะ เดินข้ามถนนไปก็แม่นตลาดค่ะเพิ่นมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะ ไปถึงก็บ่ได้ถามหยังเลยค่ะ เห็นเพิ่นมีกิจกรรมมีซุ้มปาโป่งมียิงปืนปาเป้าสาวน้อยตกน้ำค่ะแม่นกก็ตรงเข้าไปเล่นเกมเลย ก็ถามอยู่ดอกว่าฟรีบ่เพิ่นว่าฟรีเพิ่นว่า พอฟรีก็เล่นทุกเกมเลยค่ะ ทุกซุ้มเลย ปาเป้าก็แม่นปาโป่งก็แม่นค่ะปาสาวน้อยตกน้ำนี่แม่นขนาดปาสองรอบผู้สาวตกน้ำสองรอบเลยค่ะ เพิ่นว่าดีดีนะเพิ่นร้อนพอดี แต่ว่าพอปาระเบิดนี่บ่โดนค่ะ
โอ้โห
แข็งขนาดปาจั่งใดก็บ่โดน
ปิ้ว ปิ้ว
จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลิกค่ะ ตลาดเพิ่นก็ใหญ่ค่ะ ของกินหลาย ของขายมีทุกอย่างค่ะ ทั้งของสดของแห้งค่ะอาหารทะเล
ไป เออไปยิงปืน
ตลาดเพิ่นมาเปิดใหม่สะอาดค่ะ สด
หน่อยหนึ่งมาตรงนี้มันจะได้เห็น
ผู้ใดอยู่ใกล้มาเที่ยวเด้อค่ะ มาแวะซื้อจับจ่ายกันค่ะราคาก็บ่ได้แพงปานใดค่ะ
มันจะได้เห็น
กิจกรรมก็เพิ่นก็ให้เล่นหลังจากจริงๆแล้วเพิ่นให้เล่น
เออนั่นแหละได้
ซื้อของแล้วเพิ่นสิให้คูปองมาแลกเล่นเกมค่ะ
ถ่ายไว้เลย เราไปตัดเอา
แต่แม่นกมั่วค่ะ ตีเนียนค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ เดินเข้าไปดุ่มๆเข้าไปขอเล่นเกมเลย แต่ว่าก็บ่ได้ผิดกติกาดอกค่ะ หลังจากเล่นเกมแล้วก็ไปซื้อของเพิ่นอยู่ เข้าไปซื้อของข้างในหลายอย่างอยู่ค่ะ ของขายเพิ่นหลาย ว่าสิบ่ซื้อค่ะอดบ่ได้ค่ะ เข้าไปก็ต้องซื้อ โน่นก็ดีนั่นก็เป็นตาแซ่บค่ะของกินค่ะมีแต่ร้านดังๆมาเปิดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันเคยมาแนะนำเด้อค่ะเด้อตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่ซอยวัดพระเงินค่ะ เป็นตลาดเปิดใหม่ค่ะ ยิ่งใหญ่มากใหญ่มากสะอาด ตลาดเพิ่นกว้างขวางค่ะ มีที่จอดรถหลายค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวางค่ะ ข้างหน้าก็สิเป็นลานเบียร์เป็น ที่จอดรถได้ ข้างในก็ของขายเป็นระเบียบค่ะจัดสวยงามค่ะ ร้านดังใน TikTok ก็หลายเด้อค่ะ เห็นเขาเจ้ามาถ่ายคลิปกันหลายอยู่พวกคนดังพวกนักชิมอะค่ะ เขาเจ้ามาถ่ายคลิป แม่นกก็ ไปบ่อยค่ะ ไปเกือบซุมื้อล่ะค่ะ ไปซื้อไปอุดหนุนเพิ่นเกือบซุมื้อ เนี่ยค่ะ ของรางวัลที่ได้มาก็ครึ่งกระเป๋าค่ะ ลูกสาวดีใจแม่ก็ดีใจค่ะ โอ้แม่เก่งจังเลย แม่เก่งเลยวันหลังไปอีกนะแม่เพิ่นว่า โอ้กิจกรรมดีแรง